ตอนนี้ก็มาตกงานลอยนะครับนะช่วง บ่ายๆนะก็ใช้คันระยะ ห้าจุดสี่ นะครับ ไกด์ชาโดนะครับ ห้าจุดสี่ นะก็ลอยด้วยทุ่นบอลลูนวิ่งนะตัวงานลอยของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะตัวใหม่นะ ก็ชิงหน้ายาวอยู่ประมาณสี่สิบเซนนะครับนะแต่ขอใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับเบอร์เล็กนะ ก็ชิ้นเกี่ยวก็ใช้เป็นขนมปังนะครับแต้มติ่งด้วยเขียวเหนือเมฆนะเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับสำหรับงานลอยนะ ก็ตัวอ่อยนะครับก็จะใช้เป็นไฮเกรดปลารวมเหนือเมฆนะครับผสมชิปเหนือเมฆนะแล้วก็ผสมขนมปังนิดหน่อยนะ แล้วก็ฉีดด้วยเขียวเหนือเมฆนะเพิ่มความหอมนะจับจีบไปที่สายแบบนี้นะครับนะ ประมาณแบบนี้ตกลงน้ำปุ๊บแตกตัวจะเหลือเฉพาะชิ้นเกี่ยวนะ พัดไปพัดมานะ ดูกันครับภาคบ่ายนะกับงานยี่สกนะเห็นยี่สกขึ้นลอยนะ สะบัดสายให้จมครับ สายให้จม ระยะ ห้าจุดสี่ หกจุดสาม ตกเป็นงานพื้นอยู่นะพื้น balance ยกเหยื่อนะยกเหยื่อจากพื้นนิดหน่อยนะ ลุ้นกัน จะมีตัวหรือเปล่ากับยี่สกครับยี่สก เต็มปากครับมาอีกหนึ่งครับยี่สกครับเพื่อนๆอ่า อ่า มาอีกหนึ่งครับยี่สกครับ สวยๆเลย